สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ได้มานะครับ เป็นเรื่องกลยุทธ์ DCA หรือ Dollar Cost Averaging ดูเหมือนว่าข้อมูลส่วนใหญ่จะชี้ว่า เออ วิธีนี้มันเหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มลงทุน อาจจะยังแบบกังวลเรื่องจังหวะตลาด หรือความผันผวนอะไรพวกนี้อยู่
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็เห็นตรงกันว่า DCA เนี่ยเหมือนเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยค่ะสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาดูกันว่า DCA มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเอ่อทำไมข้อมูลถึงแนะนำวิธีนี้บ่อยๆ โดยเฉพาะในแง่การจัดการกับความกลัว ความไม่แน่นอนของการลงทุนนะคะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จากที่ผมอ่านอ่านดูนะครับ DCA นี่ก็คือการทยอยลงทุนใช่ไหมครับ แบบว่าใช้เงินเท่า ๆกันทุกงวด ลงทุนไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ต้องสนใจว่าตอนนั้นตลาดจะขึ้นหรือลงเลย
หลักการสำคัญคือแบบนั้นเลยค่ะ คือการเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆ แทนที่เราจะพยายามหาจังหวะซื้อตอนถูกสุด ซึ่งเอ่อข้อมูลหลายชิ้นก็บอกว่ามันยากนะ ยากมากๆ แล้วก็เสี่ยงด้วยสำหรับมือใหม่
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ DCA มันก็เลยเข้ามาแก้ปัญหานี้ คือบังคับให้เราซื้อสม่ำเสมอไงคะ พอซื้อสม่ำเสมอเราก็ได้ราคาเฉลี่ยไปเอง ไม่ต้องมานั่งเดาตลาดเลย
แสดงว่าข้อดีข้อแรกที่ชัดๆ เลยที่ข้อมูลพวกนี้เน้นก็คือ มันช่วยให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องซื้อผิดจังหวะใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อตอนแพง หรือที่เรียกกันว่าติดดอย
ใช่ค่ะ ซึ่งพอเราไม่ต้องกังวลเรื่องจังหวะเนี่ย มันก็เชื่อมไปอีกข้อดีหนึ่งเลย คือลดความเครียดในการลงทุน
อ๋อจริงด้วย
ค่ะ พอไม่ต้องเดาตลาดไม่ต้องลุ้นรายวันว่าจะขึ้นจะลง มันก็สบายใจขึ้นเยอะ ข้อมูลบางส่วนเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนจากการวิ่งแข่งระยะสั้น มาเป็นการวิ่งมาราธอนแทน เน้นความสม่ำเสมอไปเรื่อย
แล้วเรื่องที่ว่าเริ่มได้ด้วยเงินน้อยล่ะครับ อันนี้ผมเห็นพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งสำคัญเลยค่ะ คือข้อมูลส่วนใหญ่บอกว่าเริ่มได้เลยนะแค่เดือนละเอ่อห้าร้อยหรือ พัน บาท
น้อยมาก
ใช่ค่ะ มันทำให้การลงทุนไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ไม่ต้องรอมีเงินก้อนใหญ่ ๆ แล้วมันก็ยังโยงไปเรื่องการสร้างวินัยด้วยนะคะ
สร้างวินัย
ค่ะ คือการที่เราลงทุนต่อเนื่องทุกเดือนเนี่ย มันเหมือนเป็นการฝึกตัวเองไปในตัว ฝึกให้มีวินัยในการออม ในการลงทุน ซึ่งระยะยาวแล้วเอ่อวินัยนี่แหละค่ะที่ข้อมูลบอกว่าสำคัญมาก
พอพูดถึงระยะยาว ก็นึกถึงเรื่องพลังของเออดอกเบี้ยทบต้น ในข้อมูลชุดนี้มีเปรียบเทียบเหมือนก้อนหิมะหรือ snowball effect ด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นยังไงนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ แนวคิดก็คือเงินที่เราลงทุนไปเนี่ย นอกเหนือจากมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเองแล้วนะคะ ผลตอบแทนหรือกำไรที่เราได้มา มันก็จะถูกนำไปลงทุนต่ออีกทอดหนึ่ง
อืมอืม
ค่ะ มันก็เลยทบกันไปเรื่อยๆ เหมือนก้อนหิมะเล็ก ๆ ที่กลิ้งลงเขาแล้วมันใหญ่ขึ้นๆนะคะ เอกสารพวกนี้ชี้ว่าแม้จะเริ่มจากเงินไม่เยอะ แต่ถ้าทำ DCA สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ นะคะ ห้า ปี สิบ ปีหรือนานกว่านั้น พลังทบต้นตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้เงินเราโตขึ้นได้แบบคาดไม่ถึงเลย
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ และสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาล่ะครับ แบบว่าไม่ได้อยากมานั่งเฝ้าจอเฝ้ากราฟตลอด
อันนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ เพราะหัวใจของ DCA คือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่การวิเคราะห์ตลาดที่ซับซ้อนอะไรเลย ข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็แนะนำว่าให้ตั้งค่าตัดเงินลงทุนอัตโนมัติไปเลยก็ได้
อ๋อ ตั้งออโต้ไว้เลย
ใช่ค่ะ พอถึงวันระบบก็จัดการให้ เราก็ใช้ชีวิตปกติไป ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเฝ้าไม่ต้องเครียด
ดีเลยครับ ไม่ต้องเครียดนี่สำคัญเลยนะผมว่า
ใช่ค่ะ ก็เป็นข้อดีอีกข้อทำให้การลงทุนมันไม่เครียด เพราะเราไม่ต้องไปกังวลกับราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงรายวันไงคะ แค่ทำตามแผนไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันวันนี้ DCA ก็คือกลยุทธ์ทยอยลงทุนสม่ำเสมอ มีข้อดีเยอะเลยสำหรับมือใหม่ ทั้งเรื่องเออเริ่มง่าย เงินน้อยก็ทำได้ สร้างวินัย ลดความเสี่ยงเรื่องจับจังหวะผิด แล้วก็ลดความเครียดด้วย
ถูกต้องค่ะ เป็นแนวทางที่เน้นความสม่ำเสมอ แล้วก็อาศัยเวลาเป็นตัวช่วยหลัก มากกว่าจะไปพยายามจับจังหวะตลาด ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ คือข้อมูลเหล่านี้เน้นเรื่องวิธีการทำ DCA ให้สม่ำเสมอ แต่ก็ทำให้เราต้องคิดต่อว่า แล้วอะไรล่ะที่เราควรจะเอามา DCA ด้วย การเลือกสินทรัพย์ที่จะลงทุนเนี่ยดูจะเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราต้องพิจารณานอกเหนือไปจากการแค่ตั้งค่าลงทุนอัตโนมัติอย่างเดียว